สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ได้ให้โอวาทนักศึกษาอาชีวเกษตร เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบมืออาชีพ ดูแลสุขภาพ อดทนอดกลั้น รักษาคุณธรรมจริยธรรมให้มีประจำตัว แล้วถ่ายทอดส่งต่อถึงรุ่นน้องค่ะ ดร.คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกล่าวในการปฐมนิเทศนักศึกษาโครงการความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนทวิภาคีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์ไทยอิสราเอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยท่านได้กล่าวว่าประเทศอิสราเอลเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมการเกษตรเป็นอย่างยิ่ง การพัฒนาภาคการเกษตรของอิสราเอลจัดว่าเป็นการพัฒนาที่เกิดจากความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างภาครัฐนักวิทยาศาสตร์เกษตรกรภาคอุตสาหกรรมการเกษตรที่เกี่ยวข้องจนนำมาซึ่งเทคโนโลยีการเกษตรขั้นสูง กระทรวงศึกษาธิการจะผลักดันการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาสาขาเกษตรกรรมให้มีความทันสมัยมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสนับสนุนด้านการเกษตรการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมด้านการเกษตรที่ต้องไม่อยู่แค่ในวงการการศึกษาแต่ต้องขยับออกไปสู่วงการอุตสาหกรรมในระดับกว้าง ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะจึงเป็นหนึ่งในแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษาอาชีวะโดยการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสถาบันการอาชีวศึกษาและสถานศึกษาจะร่วมกันผลักดันการเกษตรของไทยให้ประสบความสำเร็จและเป็นสาขาวิชาแถวหน้าของประเทศไทยต่อไป ทางด้านนายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะได้มีความร่วมมือกับศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านการเกษตรในเขตอารวารัฐอิสราเอลเพื่อดำเนินความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนทวิภาคีสาขาวิชาพืชศาสตร์ไทยอิสราเอลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน และมีสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์การเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาก่อนเข้าร่วมโครงการจำนวน สาม ศูนย์ด้วยกันได้แก่ หนึ่ง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด สอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามและ สาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ โดยในปัจจุบันนะคะได้ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน ยี่สิบสาม รุ่นรวมจำนวนนักเรียนนักศึกษา สองพันสี่ ร้อยหกสิบสอง คน สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ นับเป็นรุ่นที่ ยี่สิบสี่ มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จำนวน สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน สอสได้รับการประสานงานจากศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านการเกษตรในเขตอารวา ในการเพิ่มโควต้าให้กับนักศึกษาในสังกัดสอสจำนวน สิบสอง คน และนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์รวม สาม คน จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คนค่ะ ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนการขออนุมัติและเตรียมการเดินทาง และคาดว่าจะเข้าร่วมเดินทางในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้การดำเนินงานโครงการดังกล่าวจะประกอบไปด้วย สาม ช่วงค่ะ ช่วงที่หนึ่งนะคะ เรียนและเตรียมความพร้อม ณ ทั้ง สาม วิทยาลัยเป็นเวลา หก เดือน ในภาคเรียนพิเศษที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ช่วงที่สองค่ะ เดินทางไปเรียนและฝึกปฏิบัติงานด้านการเกษตรณประเทศอิสราเอล เป็นเวลา สิบ เดือน ช่วงที่สาม กลับมาเรียนและทำโครงการเกษตรในภาคเรียนที่สี่ ณ วิทยาลัยเกษตรทั้งสามแห่ง เป็นเวลา หก เดือนค่ะ